น้ำพริกกะปิน่าทานไหมเอ่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วกับฉันเองแอปเปิลนะคะ วันนี้ครัวฉันเองแอปเปิลนำเสนอ น้ำพริกกะปิสูตรเด็ดสไตล์ฉันเองแอปเปิลนะคะ วันนี้แอปเปิลขอปั่นนะคะ ขอไม่ตำเพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้าน <laughs> โอเค อันดับแรกเราใส่ไปเลยนะคะ เอิ่ม เนี่ยค่ะ พริกกระเทียมนะคะ เผ็ดแซ่บๆ ตามไปด้วยกะปินะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ โอเค เดี๋ยวเราปั่นกันเลยนะคะ ชิมแป๊บนึง อืม เผ็ดมาก อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย ดูหน้าตา น่าทานไหมคะ อืม เดี๋ยวจัดใส่จานเลยนะคะ เดี๋ยวมาจัดจานกันเลยนะคะ เยอะๆ น่าทานทั้งนั้นเลย แต่งหน้าด้วยพริกนะคะ น่าทานไหมคะ น้ำพริกกะปิน่าทานไหมเอ่ย ผักแน่นๆเลยนะคะ อืม